เฮ้ย กุญแจรถใหม่ โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ อย่างเช่นเคยนะ ก็วันนี้นะครับผมก็มีรถคันหนึ่งนะ จะมารีวิวนะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ก็เป็นนะคันนี้เลย นี่ฮะทำไมมันมืดจังนะ เนี่ยก็เป็นคันนี้เลยนะ McLaren นะ หกห้าศูนย์ แอล ที นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ โอ้โห ซึ่งมันสวยมากๆอะ มาพร้อมกับสีดำดุ ก็รถคันนี้นะ ก็มีแค่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า คันนะในโลก ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ที่ได้ครอบครองนะ ประเทศไทยก็มีแค่ แปด คันนะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ที่ได้ครอบครองรถคันนี้ รถคันนี้เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง วี แปด Twin Turbo นะ นี่ฮะ เครื่องมันอยู่ข้างหลังนะ นี่เครื่อง แปด Twin Turbo นะ แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า แรงม้านะ ทำความเร็วสูงสุด สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เพียงแค่ เจ็ดจุดสอง วินะฮะ ศูนย์ถึงร้อยก็แค่ สองจุดแปด วินาทีนะ คันนี้ โอ้โห ถือว่าแรงมากๆนะ โอ้โห แล้วก็เป็นรถที่แพงมากๆนะ ผมก็ใช้ตังค์ส่วนตัวผมนะ ซื้อไปประมาณ ยี่สิบ ล้านนะ แต่คันนี้ราคาจริงๆอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านบาทไทยนะ ใครอยากมีรถคันนี้ขับนะ ต้องมีเงินที่ สี่สิบสี่ ล้านบาทนะ ราคาในเกมนะก็ประมาณ สี่แสน ซี อาร์ นะ แต่ว่ามันไม่มีขายนะ ต้องทำ quest เอานะรถคันนี้ แต่ซึ่งผมไม่ต้องทำ quest นะ ผมก็ได้มาจากการประมูลนะ ผมซื้อมา ยี่สิบ ล้าน ซี อาร์ นะ ถือว่าแพงมากๆนะ โอ้โห ก็เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมา test กันนะ กับเจ้าพวงมาลัย Logitech จี เก้าสองสาม นะ เนี่ยเราเรามาดูภายในกันนะ โอ้โห ภายในรถนะ ประตูก็จะเปิดแบบเป็นปีกนกนะ โอ้โห ข้างในนี่แบบสวยมากนะ หุ้มด้วยหนังอาคันทาร่านะ โอ้โห หน้าจอดิจิตอลนะ โอ้โห ถือว่าออกแบบมาแบบรถสปอร์ต แต่ยังมีความแบบเทคโนโลยีอยู่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดูนะ เสียงจะเป็นยังไงนะ โอ้โห เสียงโคตรโหด โอ้โห เสียงจะโหดไปไหนครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะสามารถเปิดได้นะฮะ นี่ เปิดเก็บของแบบไปเที่ยวอย่างนี้ได้กระเป๋าหนึ่งใบนะฮะ เอาไปเยอะไปได้ ไม่สามารถย้ายบ้านได้นะ จ้างรถบรรทุกจะดีกว่านะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาลองขับกันดูนะ นี่ โอ้โห พอออกมาข้างนอกมันสวยมากๆนะ สีดำดุนะ ไปเดี๋ยวมาลองกันนะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเดิมๆก่อนแล้วกันโอ้โห เสียงโหดมากฮะ โอ้โห แต่ต้องมาวิ่งกับดินนะครับ โอ้โห รถมันจะแบบ น่าจะเปิดนิดนึงนะ โอ้โห แต่มันสวยมากฮะ โอ้โห แบบ ถือว่าเป็นรถที่ผมชอบเลยนะคันนี้ เสียงนี่ทำมาได้เหมือนมากนะ เหมือนแบบได้ขับรถจริงๆเลยนะ โอ้แต่ต้องมาลุยน้ำนะ แต่ลุยน้ำก็สบายนะ โอ้โห รถเปิดแล้วอะครับ โอ้โห ลุยน้ำสบายนะ เพราะว่าท่อค่อนข้างอยู่สูงนะ น้ำไม่เข้าเครื่องนะ แต่มันควรจะวิ่งในเมืองอะครับ โอ้โห ควรไม่ควรมาวิ่งอย่างนี้อะ แล้วเดี๋ยวเรามาเทสกันทาง ทางตรงกันดูนะว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ โอ้โห รถเปิดหมดแล้วฮะ โอ้โห สกปรกโสโครกอีกแล้วฮะ รถผม โห รอบมาไวฮะ เกาะถนนดีมากฮะ นี่สภาพเดิมๆนะ โอ้ย หน้าจอข้างในตอนนี้ก็แบบเหมือนจะเป็นโหมดสปอร์ตนะ มันก็จะเหลือแบบให้ดูแค่ครึ่งเดียวนะ เหมือนเป็นแบบว่าโหมดรถแข่งนะ โอ้ แต่มันเลี้ยวกับพวงมาลัยนี้ดีมากๆนะ แบบเกาะถนนนะครับ มันไม่ค่อยลื่นนะรถคันนี้ ถ้าเป็นพวกบูกติอะไรเงี้ยมันจะลื่นนะ แต่คันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลื่นนะ มันสามารถบังคับได้ง่ายๆเลยนะ สองร้อยนะ สามร้อยนะ หรือว่าจะวิ่งได้สามร้อยสามสิบอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะ เนี่ยมันไม่ค่อยถลายเลยนะรถคันนี้ มันไม่ลื่นนะ เกาะถนนดีมากฮะ เกียร์เจ็ดสปีดนะคันนี้ โอ้โห วิ่งเกาะถนนดีมากฮะ เบรกดีเลยฮะ โอ้โห เป็นรถที่ควบคุมง่ายมากฮะ แบบมันไม่ลื่นนะครับ มันไม่เหมือนพวกเอ่อแลมโบเลยนะ แลมโบยังมีลื่นบ้างนะ คันนี้แบบ มันหนึบถนนไปเลยนะ เนี่ยดูการทำงานของยางนะ โอ้โห ยางค่อนข้างเกาะนะ เร็วด้วยนะ เสียงโหดขับมันนะคันนี้ แนะนำเลยนะ มาเดี๋ยวเราจะเข้ามอเตอร์เวย์กันนะ เทสทางตรงนะ จะมันเลี้ยวตามพวงมาลัยดีมากฮะ ผมสัมผัสได้เลยนะ โอ้โห มีฟ้าผ่าข้างหน้า สามร้อยแล้วนะ สามร้อยสามสิบน่าจะถึงนะ น่าจะเลยด้วยฮะ สามร้อยสี่สิบน่าจะถึงนะ เดิมๆนะอันนี้สภาพ โห นิ่งมากอะ โอ้เกือบสามร้อยห้าสิบนะ โอ้โห เขาบอกมาแค่สามร้อยสามสิบนะ แต่วิ่งไปสามร้อยเกือบห้าสิบนะ ยังควบคุมง่ายอยู่เลยนะ แบบ ปาดหน้ารถสบายอะครับ แบบมันนิ่งนะดูฮะ แบบ มันไม่สะบัดนะฮะ ขนาดผมโยกหลบนะ โยกหลบรถสบายเลยฮะคันนี้ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่สะบัดไปแล้วนะ โอ้โห สุดจริงอะ โหเบรกหนึบมากฮะ โอ้โห สุดยอดนะคันนี้ เดี๋ยวเรามาลองแต่งเครื่องกันนะ แล้วก็แต่งสีนิดหน่อยนะว่าจะแต่งอะไรได้บ้างไป let's go ฮะ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth.
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ทำการแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้โห โคตรสวยนะ ผมก็ทำการแต่งเป็นสีส้มนะ แปกดำแบบเงาๆนะ แล้วก็ใส่สเกิร์ตหน้ามานิดนึงนะ เพิ่มความดุนะ โอ้โห แบบสวยจริงๆอะ แล้วก็จัดเครื่องมาเต็มระบบนะ ตอนนี้แรงม้าก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะ ซึ่งแบบขึ้นมาเยอะพอสมควรนะ ขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันนะว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ โอ้โห แต่แบบมันสวยจริงๆอะ สะดุดตามากฮะ แบบอยู่กับแสงแดดนะ โอ้ รอบมาไวขึ้นนะ แล้วก็มีเสียงเทอร์โบนะ มา ไม่รอช้าเรามา test กันเลยแล้วกันนะ ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะ ไปโอ้โห เสียงโหดมากอะ จะลองจอดแบบออกตัวดูสักหน่อยนะ ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.
เกียร์ก็ยังเป็นเจ็ดสปีดอยู่นะ
To my words, wanna be a star,
โอ้ยเหินขึ้นมาเลยฮะ
working this hard till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to
You have arrived early. Horizon Arcade will begin soon.
จะสี่ร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ตั้งใจขับมาเพราะผมไม่อยากให้มันชนนะ สี่ร้อยนะตอนนี้ วิ่งมาสี่ร้อยนะ
My hand, I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a better than, better than anybody else who tests me. I'm
สี่ร้อยหก สี่ร้อยเจ็ด นะประมาณนั้นนะ
I'm trending,
top speed สูงสุดตอนนี้
ending, I'm spreading and getting my name out
แต่ก็ยังควบคุมง่ายอยู่ดีนะ
ripping the sound, hitting the ground running, up and coming, ain't
เนี่ย ปาดหน้ารถสบายอะ
here, I'ma keep it one hundred, cold blooded, no
มันไม่สะบัดเลยนะ
nothing.
ขณะวิ่ง สี่ร้อย นะ
I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top,
เบรกถือว่าดีมากนะ
Got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive.
โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะ กับเจ้า McLaren นะ เจ็ดหกห้า แอล ที นะ โอ้โห สีส้มแบบ สวยมากนะ แต่แม็กผมไม่ได้แต่งเลยนะ ผมเน้นเป็นแม็กเดิมนะ เพราะว่ามันก็สวยอยู่แล้วนะ ที่ผมใช้แม็กเดิมมันมีโลโก้ McLaren นะติดอยู่นะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเท่าไหร่ตอนนี้ โอเคครับ ก็จบกันไปนะ กับเจ้า McLaren นะ top speed แต่งเต็มก็ประมาณ สี่ร้อยเจ็ด นะ นี่ยังไม่ได้จูนนะ ก็ถือว่าแรงทีเดียวนะ ขับสนุกนะ เลี้ยวง่ายมากฮะ เกมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายนะ
Como se llama?